สวัสดีครับผมวันนี้มากับในชื่อมีN2ตัวอีกครั้งนะครับผมมารีวิวกับ Xavi Alonso จากการที่ใช้ มาจริงๆแล้วประมาณ 10 นัดหรือเกินกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับผมในการลงแรงหรือทำอะไรก็ตาม เพราะว่าจะได้รู้ ข้อดีและข้อเสียในการใช้นะครับผมเพื่อมารีวิวให้เพื่อนๆฟังได้นะครับ ก็อลองโซนะครับผมมากับรายละเอียดก็คือจะเป็น โค้ชเรอัลมาดริดนะครับผม <coughs> กับสไตล์การเล่นก็คือ Quick Counter หรือการสวนกลับเร็วนั่นเองนะฮะ ก็มากับ ความถนัดของโค้ชก็คือจะเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักเตะกองกลางได้ ระหว่างแมตช์นะครับผมถึง 400%เลยนะ รวมไปถึงครับผม booster 2 boost จะเป็นการควบคุมบอลกับการจบสกอร์นะครับผมอันนี้เหมาะมากนะครับผมกับการเติมเกมบุกนะครับผมรวมไปถึงครับ link up ใหม่ การจ่ายบอลทะลวงแนวรับเองนะครับผมอันนี้ไม่เหมือนใครเลยนะ ก็คือจะเป็นลูกจ่ายทะลุช่องลูกชิปข้ามหัว จาก ลูก ของ ทางด้าน key man ก็คือ Playmaker นะครับผม Creative Playmaker นะครับผมหรือตำแหน่ง AMF นะครับ Link Up คู่กับ CF ก็คือจะเป็นนักล่าดักยิงหรือ Goal Poacher นะครับผมจะเป็นการแทงทะลุช่องยกข้ามหัวนะครับผม Line Center นะฮะ เพื่อเพิ่มความตรงนี้นะครับผม key man ในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยและความสามารถในการจับบอลมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าจะเป็นการแทงทะลุช่องที่ไม่มีโค้ชคนไหนได้ใช้มาก่อนนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการโยนจาก DMF CMF หรือ Wing Back ก็ตามโยนเข้ามาหา AMF อะไรประมาณนี้ แต่อันเนี้ยจะเป็นสายแทงทะลุช่องเกมบุกเพื่อจบสกอร์ล้วนๆเลยนะครับผมก็ สไตล์การเล่นนะครับผมบอกเลยว่าข้อดีของ Xavi Alonso นะครับผมจะเน้นในส่วนของการเกมบุกเป็นหลักนะครับผมแต่ข้อควรระวังครับผมเกมรับมีปัญหานะเพราะเวลาเมื่อบุกนะครับผมจากที่ใช้มา สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมกองหลังจะดันลายขึ้นสูงมากเลยครับผมเกือบ ถึงเส้นครึ่งสนามเลยนะ เวลาโดนกองหน้าหรือ กองกลางอะครับผมเขาแทงทะลุมาถึงกองหน้าที่ไวอ่ะ มันจะทำให้กองหลังอ่ะเราอาจจะตามไม่ทันอาจจะถึงการโดนจบสกอร์ได้เลยนะครับผมหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเจอพวก long ball counter ของคาเปโลนะครับผมเราก็อาจมีสิทธิ์ โดนทำประตูได้นะครับผม ก็ในส่วนของการจัดแผนนะครับผมจะจัดแผนในส่วนของ กึ่งรุกกึ่งรับนะครับผมตรงนี้ลองใช้มาแล้วครับผมมองว่าผมใช้ดีที่สุดนะ แต่คนอื่นนะครับผมบางตัวก็อาจจะเป็นตำแหน่งแบบนี้ครับก็คือจะเปลี่ยนเป็น AMF ได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น DMF ได้นะครับผมแบบนี้นะครับผม ก็คือจะเป็น DMF ตัวหนึ่ง AMF ตัวหนึ่งแล้วแต่นะ แบบนี้ นี่นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ จะเป็น SS นะครับผมแล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบ แต่ที่ผมใช้เป็นตำแหน่งแบบนี้ขึ้นมาก็คือว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผม ต้องการพลังงานทางด้านกองกลางครับ เพื่อให้มาช่วยเกมรับและเกมรุก เพราะว่าทั้ง แม็กโทมิเน่ของผมแล้วก็ซานโดโตนาเร่เป็นสไตล์ box to box ครับผมวิ่งขึ้นลง ทั้งเกมรุกและเกมรับได้ดีนะครับผมส่วนการจ่ายก็ดีนะครับผมส่วนแม็กโทมิเน่เติมเกมรุกได้ดี แล้วก็กาก้านะครับผมกาก้าจะทำ link up กับเชฟเชนโก้นะครับผมถ้าเป็นไม่ได้นะครับผมถ้ามีใครมีกองหน้าที่ดีกว่า โจฮันคัพนะครับผมที่เป็นสไตล์ goal poacher ก็จะคุ้ม ค่ากว่านี้ เพราะว่า ทางด้านโจฮันคัพอะครับผมโยฮันคัพก็คือจะเป็นสไตล์ deep lying forward นะครับผมจะลงมารับบอลลึกมากถึงเกือบถึงกองกลางนะครับผมอันนี้จะทำให้จังหวะเสียเวลาแทงบอลนะครับผม อ่าฮะส่วนการจัดนะครับผมแนะนำนะครับผมหา แบ็กซ้าย หรือแบ็กขวาครับผม 2 ตัวเนี้ยเป็นตำแหน่ง defensive fullback สักหนึ่งตัวสักหนึ่งข้าง เพราะว่าการเติมเก็บบุกแล้วทำให้หลังลอยมากเกินไปครับผมอย่างน้อยจะได้มีกองหลังที่คอยรับ คอยเล่นเกมรับครับถึง 3 ตัว ในการจัด คำสั่งรายบุคคลตรงนี้นะครับผมจะปรับเป็น รายการนะครับผม รายการเป็นตั้งเกมรับนะครับผมส่วน 2 ตัวบนจะเป็นเคาน์เตอร์ทันที แล้วก็จะมีกองหลัง 1 ตัวจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วก็ส่วนการปรับพวก man mark อะไรพวกนี้ครับผมจะปรับตามสถานการณ์ในการเล่นนะครับผมไม่ได้ปรับตลอดเวลานะ ในการดูแผนของคู่ต่อสู้ว่าคู่ต่อสู้มายังไงเล่นยังไงนะครับผมแผนนี้จะทำให้นักเตะของผมทั้งสองข้างครับผม ทั้งซานโดโตนารีนะครับผมแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับผม วิ่งขึ้นลงได้ดีเติมเกมรุกได้ดีเล่นเกมรับก็ได้นะครับผมส่วนกาก้าของผมก็จะเป็นตัว key man เป็น creative playmaker อยู่แล้วคอยรับบอลแล้วก็ถ่ายบอลนะครับผมส่วนแม็กโทมิเน่จะคอยมาเชื่อมเกมรุกบ้างในบางจังหวะที่เขาวิ่งขึ้นโตนารีอีกคนหนึ่งนะครับผมทำให้เวลามีเกมบุกครับผมสไตล์การบุกจะดี ในส่วนของมีตัวเชื่อมเกมและจ่ายบอลให้ทางขึ้นกองหน้าได้ไวขึ้นนะครับผมแต่ถ้าใครชอบสไตล์ SS นะครับผมก็แนะนำก็อย่าลืมก็คือปรับแผนเป็น 4-3-3 แล้วกันเนาะนะครับผมก็ไปดูกันดีกว่าว่า ในการลองเล่นแผนนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาครับผมมาชมภาพกันดีกว่าในการลองเล่นดูนี่ครับผมเห็นไหมว่ากาก้ารายการทุกอย่างจะอยู่ตรงกลางหมดเห็นไหมเวลาเขายกมาปุ๊บ <coughs> ถ้าเกิดสมมุติว่า ไม่ได้ใช้กองหลังหรือเป็น defensive fullback ครับ หลังมันก็จะลอยโด่งๆนิดนึง เห็นไหมกองกลางจะกองรวมกันเป็นกระจุกมากเลย แล้วก็แม็กโทมิเน่ก็คือจะมาช่วยเริ่มเกมบุกด้วยนะครับผม มาดูกันลูกนี้ ฮาคิมี่ถ่ายมาเกเรตเบลแม็กโทมิเน่เห็นไหมครับแม็กโทมิเน่วิ่งลงมาเกมรับมาบอกว่า มาชะลอเกมบุกของเขาครับผมตัวแลนดี้เห็นไหม กองกลางก็จะบุกนี่แล้วแม็กโทมิเน่ก็จะย้ายกลับมาอยู่ตรงกลางคอยประสานเกมบุกโอเคอาจจะไม่ดีหน่อยนะครับผม หลังก็จะลอยเห็นไหมครับหลังจะดูเลยรู้เลยว่าหลังมันจะขึ้นมาสูงมาก เห็นไหมจะขึ้นมาเกือบครึ่งสนามเลยครับทุกคน จะเลยหัวกะโหลกมาแบบเยอะมากเห็นไหมถ้าเกิดสมมติว่า เขาไวหน่อยนี่ดีโชคดีที่สไลด์ได้ เดซาเปิดไป ก็โยฮันครับ สกิดบอลเบาๆ แม็กโทมิเน่ โอเคกลับไป นี่กาก้า แทง โยฮันครับ ซัดไป1ลูกเห็นไหมครับผมเวลาบุกเห็นไหมเวลาบุกแผง4ตัวจะขึ้นมาทันทีซึ่งจะไม่มีแม็กโทมิเน่จะมีเป็นโตนาลี่เห็นไหมครับผม4ตัวนี้ เห็นปะ ทุกคน มันจะขึ้นเกมบุกกันไวมากเลยสำหรับแผน Quick Counter ของ Xavi Alonso การควบคุมบอลการ ยิงบอลจะเพิ่มบวก1อีกนะครับผมทุกคน แม็กโทมิเน่เห็นไหม ลายกองหลังก็จะ shape แบบนี้เพราะเรารับเป็นตรงกลางรับลายกาดรับนะครับผม นี่ ปีกจะขึ้นแบ็คจะขึ้นมาแล้ว แทง สังเกตไหมครับผมตัวนารี่ผมจะขึ้นมาตลอดแล้ววิ่งลงมาเห็นไหมครับนี่เวลาเขายกข้ามลายกองหลังมา แต่ผมใช้ลายการ์ดเล่นเกมรับมันก็เลย กดตั้ง defense ไว้มันก็เลยไม่ได้มันก็เลยช่วยลงมาเกมรับได้ นี่เห็นไหมครับเวลาบุกไหมตัวนารี่ขึ้นมา รับบอลตำแหน่งเดียวกับ เชฟเชนโก้เลย แล้วก็วิ่งลงมาไล่สุดตลอดนี่ กองหลังก็จะลอยๆหน่อยแต่ก็โชคดีที่วาลาซาผมเหนือ รายการก็จะอยู่ตรงประมาณ หัวกะโหลกของประตูเราเองนะครับผม มาดูกันต่อ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยในการเล่นนะครับผม ถามว่าขึ้นD1ได้ไหมก็ถามว่าขึ้นได้นะครับผม ในการเล่นนะครับ ลองปรับ สไตล์การเล่นของตัวเองดู เพราะว่ามันก็เป็น นักโค้ชที่ดีนะครับผมแต่ ระวังเรื่องกองหลังด้วยนะครับเพราะหลังมันจะลอยสูงมากๆจริงๆหลังมันจะโดนสวนกลับแบบ โคตรง่าย ผมบอกเลยเพราะว่าจากการที่ลองเอาลงเล่นแรงแล้วอ่ะโอ้โห ผมโดนแทงสวนยับเลยนะ เพราะว่าหลังมันลอย กว่าผมจะหาแผนนี้เจอนะครับผมก็เล่นมาหลายแมตช์เหมือนกันนะจ๊ะ
Walking through the gates.
ไม่ใช่ว่าเล่นมาดูครึ่งหลังกันอีกทีนึง ครึ่งแรกยิงไปลูกนึงนะครับผม เห็นไหม เนี่ยกองหลังก็คือจะลอยขึ้นมาสูง แต่ดูกองหลังเขาก็ยังลอยอยู่ แต่ของเขาก็เห็นไหมครับ ของเขาจะวิ่ง ตามลายกองหน้าเราไปทันที นี่ตัวนารีเห็นไหมนู่นดูแม็กโทมิเน่ผม เห็นไหมครับ โอเค เห็นไหมพอโตนารีได้บอลปุ๊บแม็กโทมิเน่ผมก็ยังจะวิ่งขึ้นไปเติมเกมบุกอยู่เห็นไหมครับ มันทำให้มิติในการรุกของอลองโซมันได้เยอะกว่า นะครับ เพราะว่าผมเล่นสาย box to box ก็คือสายพลังงานที่ทุกคนที่อาจจะแบบมีพวก all change หรือพวก hole player หรือพวก อะไรพวกนี้แต่ผมชอบสไตล์ box to box ที่ว่าเป็นสายพลังงานมากกว่า เพราะว่าอย่างน้อยก็รุกได้อาจจะรุกไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผม แต่ จะช่วยเกมรับเราได้บ้าง มันจะคุ้มกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับผมจะเสียแค่ shape เกมรับอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดใจแชร์ sub ให้ด้วยนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะครับผมถ้าไม่ชอบบอกไม่ชอบครับผมจะเก็บไว้ปรับปรุงในวันข้างหน้านะครับผม คลิปอาจจะตัดไม่ค่อยสวยหรืออาจจะไม่ดีนะครับผมเพราะว่า ตัดผ่าน iPad นะครับผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับมาณที่นี้นะครับผมภาพชัดไม่ชัดขอโทษด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตาม ในชื่อมี N2 ตัวของเราด้วยนะครับผมโอเคเนี่ยเห็นไหม เวลาเล่นเกมบุกอะครับผมชอบมากเลยนะครับกับอลองโซนะครับผมเพราะเวลาเล่นเกมบุกเห็นไหมครับตัวเกมบุกทุกตัวจะรู้งานตลอดเลยวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ